แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมสายลุยไฟเตอร์มวยไทยครับ
เป็นอะไรกับสายเลือด
พี่น้องครับ
พี่น้องกับสุชนได้พ่อนะ
ครับ
อ่ารอบนี้เราเป็นเปิดหัวคู่แรกเลยซ้อมอยู่เพชรยินดีไหม
ใช่ครับ
กี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์กว่าๆครับ
เรานี่ประเภทมวยยังไง
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้นี่ยังไม่มานะ
มาแล้วครับ
มาแล้วอ๋อแล้วเป็นไงเมื่อเช้าชั่งน้ำหนักเป็นไงเกินเท่าไหร่
เกินจุดหนึ่งครับ
สบายสบาย
ครับผม
เรานี่ครบเครื่องไหมมวย
ได้ครับ
พิชิตสิงห์เราเห็นคลิปเขาไหม
ก็เขาก็ครบเครื่องครับ
เขาครบเครื่องเหมือนกัน คล้ายๆกัน
ครับผม
เราคิดว่าเดินผ่านไปผ่านมาใครสูงกว่า
เขาครับ
เขาน่าจะลอยกว่า วันนี้น้ำหนักร้อยสิบเอ็ดปอนด์นี่เคยชกยัง
ครับผม เคยแล้วครับ
เคยแล้วไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
ไม่ต้องคุมมาเล็กน้อย
ครับผม
อ่าผลงานหลังๆไปไหนบ้างของเราสามไฟต์
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
อ่า ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ก็คือเวทนี้ไม่มีปัญหา ร่างกายปึ๊ก
ครับผม
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากช่วยแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไฟต์นี้จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับมา
พี่ขออนุญาตหน่อย
สวัสดีครับ ผมพิชิตสิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
อยู่ที่ค่าย
สามารถพยัคฆ์อรุณครับ
อ๋ออยู่ที่
กรุงเทพเนี่ยครับ
อืมมีใครเป็นคู่บังคู่ซ้อมแล้วมั่งอยู่นั่น
มีฉลามชนครับ
เราเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ครับ สิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
เราวันนี้เรามาเจอกับสายโลหิต
ครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ครับ ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
เดินครับ
แกตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนมาครับ
ล่าสุดต่อยชลบุรีมาครับ
ที่ชลบุรีอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน ต่อยเวทเท่าไหร่ที่นั่น
ห้าสิบครับ
อ๋อห้าสิบกิโลแต่วันนี้มาต่อยเป็นปอนด์เนาะร้อยสิบเอ็ด
ครับ ครับ ครับ
เมื่อกี้ขึ้นตาชั่งแล้วเป็นไง
ร้อยสิบเอ็ดพอดีครับ
ออกมาพอดีเลยนี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟท์เนลคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณนิดหน่อยครับ
ประมาณ
สองโล
สองโลสามโลได้เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
ครับ สี่สิบกว่าไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
ชลบุรีครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจและรอเชียร์ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูด้วยนะเอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับผมครับ